หลายคนบอกผมชอบหอยจริงครับ แต่วันนี้ผมมาพร้อมกับหอยตลับ กับเมนูพาสต้าหอยตลับทำไงมาดูกันครับวัตถุดิบและส่วนผสมตามนี้เลยมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าขั้นตอนแรกล้างหอยล้างด้วยน้ำเกลือล้างจนกว่าน้ำที่เราล้างจะใสสะอาดมาผัดหอยตลับกันตั้งกระทะใส่น้ำมันตามด้วยกระเทียมสับหอมแดงก้านโหระพาหอยตลับและไวน์ขาวน้ำที่ได้จากการลวกหอยเก็บไว้นะครับทีเด็ดเลยครับเส้นที่เราใช้ผัดในวันนี้เป็นเส้นสดนะครับบอกเลยโคตรนุ่มเรามาเริ่มผัดกันเลยครับมะกอกดำกระเทียมแว่นตามด้วยพริกแห้ง และเส้นที่เราลวกไว้เนื้อหอยตลับผมปรุงรสชาติแค่เกลือกับพริกไทยนะครับ ทีเด็ดของเรามาแล้วครับ น้ำหอยที่เราลวกไว้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกครับพาร์เมซานชีส ใบโหระพาซอยครับ หอยตลับที่เหลือเสร็จแล้วครับอืมน่าทานมากครับ จะเสิร์ฟลงจานครับสำหรับเมนูนี้ใครไม่ทานหอยตลับจะเปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นแทนก็ได้นะครับอร่อยเหมือนกันครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ